จากกรณีที่รถควบคุมผู้ต้องหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถอยู่เนี่ยนะขับรถชนผู้ชุมนุมบริเวณแยกดินแดงท่านผู้ชมนะเขาบอกว่ารถที่ชนเนี่ยเป็นรถของสน.ตำรวจพลับพลาชัยหนึ่งมีคนขับเนี่ยชื่อสิบตำรวจเอกนรเศรษฐ์เขาบอกว่าสิบตำรวจเอกนรเศรษฐ์เนี่ยได้รับภารกิจจะต้องไปสมทบที่บชปสหรือบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยแหละบนถนนวิภาวดีข้างๆสโมสรตำรวจเนี่ยท่านผู้ชมนะก็ไปสมทบเวลาประมาณสักห้าทุ่มครึ่งนะก็ได้รับคำสั่งว่าหมดแล้วหมดเรื่องหมดราวเสร็จภารกิจคุณกลับสอนอได้ระหว่างที่ขับรถกลับบนถนนวิภาวดีนั้นน่ะผมคิดว่าน่าจะมุ่งหน้าเข้าดินแดงนั่นแหละท่านผู้ชมก็พบเจอกับกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งออกมาจากสองข้างทางเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าพกของแข็งเนี่ยวัตถุของแข็งมาทุบตีรถบริเวณตัวถังบอดี้รถก็โดนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องขับหนีอย่างโดยเร็วระหว่างที่ขับหนีเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมก็วิ่งตามมาทุบตีรถเสียงระเบิดก็ดังอย่างต่อเนื่องด้วยความตกใจเนี่ยก็รีบขับอย่างเร็วที่สุดเพื่อที่จะออกจากพื้นที่แต่ระหว่างนั้นเนี่ยอย่างในคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยแหละครับเขาบอกมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมาขวางหน้ารถทำให้เขาเนี่ยต้องขับเฉี่ยวชนผู้ชุมนุมและจะจอดดูก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะเนื่องจากกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้รับความปลอดภัยก็เลยขับมุ่งหน้าหนีต่อไปเรื่อยๆออกจากกลุ่มพื้นที่ที่มันเสี่ยงเนี่ยท่านผู้ชมนะสุดท้ายเนี่ยเอารถไปจอดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนื่องจากขับไม่ได้ยางแตกนะแล้วก็แจ้งผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาก็แจ้งพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบรถว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างล่าสุดวันนี้เนี่ยจะแจ้งความกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะเนื่องจากว่าจะมาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะหรือทำร้ายรถเนี่ยนะก็จะไปแจ้งความและส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยจะไปแจ้งความกับสิบตำรวจเอกนรเศรษฐ์ก็ไม่มีปัญหาก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วกันจะรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปเขาบอกจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายจบประเด็นเรื่องนี้ท่านผู้ชมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเนี่ยชนแล้วหนีนะเอามุมตำรวจก่อนง่ายๆผมไม่ได้เข้าข้างใครนะถ้าท่านผู้ชมเป็นตำรวจเนี่ยอยู่คนเดียวในรถอาวุธก็ไม่ได้พกส้นตีนเต็มเลยรอบๆนั้นร้อยกว่าสองร้อยคู่การหนีเอาชีวิตรอดเป็นเรื่องปกติครับชนแล้วจะจอดตรงนั้นผมรับรองว่าถ้าตำรวจจอดตรงนั้นเนี่ยท่านจะต้องพบเจอกับศพตำรวจหนึ่งนายอย่างแน่นอนและรถเนี่ยย่อยยับเพราะฉะนั้นการหนีเอาตัวรอดมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อยู่แล้วเขาก็คงไม่จอดมันก็เลยเกิดคำถามที่ว่าชนแล้วหนีหรือเปล่ามาอีกมุมนึงนะมุมนี้หลายๆคนคงสงสัยและผมก็สงสัยเช่นกันคุณบอกว่าคุณจะต้องกลับโรงพักโรงพักคุณอยู่พลับพลาชัยหนึ่งถ้าเป็นผมนะถ้าผมรู้ว่าส้นตีนอยู่ตรงนั้นน่ะผมจะไม่ไปเด็ดขาดคำถามพวกเราคือเราอยากจะทราบว่าคุณขับเข้าไปทำอะไรจุดประสงค์อะไรที่จะขับผ่านเส้นนั้นอ้อมทางด่วนได้ไหมผมว่าทำได้แต่ทำไมคุณไม่ทำคุณขับเข้าไปทำอะไรตรงนั้นซึ่งมีการปะทะกันต่อเนื่องนะอย่าบอกไม่รู้นะไม่รู้ไม่ได้นะเพราะว่าตำรวจมีรายกลุ่มตำรวจมีวอไม่ใช่สากกระเบือถืออยู่ตลอดเวลาแล้วในเมื่อคุณขับชนเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะรับผิดชอบเขาอย่างไรรับผิดชอบยังไงบ้างนะฮะไม่ใช่มาบอกอย่างนี้ว่านะเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายเข้าใจกฎหมายแต่คุณก็ต้องนึกถึงความเป็นจริงด้วยนะว่าคุณขับรถชนเขาขอบคุณครับ